มองสารรักฉบับลา หัวใจผวาง เวียนวก เขาเอาไปแอบสุกแนบอก เพียงตรองไม่ตกอกตั้ง จะหยิบ จดหมายคืนมา ทานทิพย์ประมา มนมอง หัวใจจดจด จ้องจ้อง อยากถามพี่น้องยืนนั่ง อยากให้ทานทิพย์ หยิบจดหมาย ช่วยปรบมือให้ ดัง
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอเสียงเหรอ
ๆขอบคุณ
เอา
เร็ว
ครับ
สิถ้ากล้าแล้วล่ะก็
เออเอาเลยทานทิพย์
ขออภัยนะพระเจ้าค่ะ
เอาเลย
เสด็จแม่
เอาเลย
หยุดนะ หยุดฉันบอกให้หยุดไอ้
อ้าว
ชั่ว
แต่พี่ แต่พี่ช่วยกระหม่อมฉัน
โอ้
นี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
ด้วย
มาอย่างไหนไวแท้
ใครทำอะไรเธอ
โอ๊ย